อัดเกมในรอบ หนึ่งปี
อืม ปีแล้วไม่เหรอ
เป็นปีอะไรเหี้ย ไม่ได้อัดนะ
สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เป็นช่วงเวลาสักหนึ่งปีได้ ก็ผมตอนนี้ผมก็จะกลับมาลงคลิปบ่อยๆแล้วนะครับ ผมก็รับชมแล้วติดตามผลงานได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ผมจะกลับมาแล้วก็ขยันตั้งใจที่จะลงในทุกๆวันละ <laughs> ห่างหายไปนานจริงๆผมคิดถึงคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับ ผมก็เชิญรับชมได้เลยครับ
โอ้มันไม่ตาลายไงเหี้ย <laughs> มันสั่นแล้วกูไม่ชอบอ่ะ
ไม่เท่อะ มันต้องสั่น
ลงไหนสุดหล่อ
ถามเพื่อนร่วมทีม ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นนะมันลงไหนกันวะมัน mark แล้วอ่ะลงไหนอ่ะ
นั่นเหรอ
มันคืออะไรตรงนี้
ไปดิ ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมันแค่ปั๊มน้ำมัน เราไปลงนู่นไปนะบูนี่
เอ้า
mark แดงไป ลง mark แดงกูก็ได้ สวัสดีครับคุณบู
หนึ่งหนึ่ง อ๋อ
เฮ้ยกระเป๋าปืนนี่มันกระเป๋ากระเป๋าตั้งปืนนี่หว่า
เฮ้ยอุ้ยบองมาแล้ว
เฮ้ยมันยิงบอสกันอ่ะ เฮ้ยมันยิงบอสกันอ่ะด้านล่าง เราจะไปกันมาบู
ไปก็ไปดิ ไหน
มันน่าจะต้องเข้าบ้านใหญ่มั้ง เออใช่ใช่มันต้องเข้าบ้านใหญ่เข้าไปเข้าไปบ้านใหญ่ เฮ้ยบูมันมีคนมาด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามันโดดอยู่เห็นปะ
ไหน
นี่นี่นี่
เฮ้ยแล้วแล้ว วิ่งไปช้าเลย
ยิงเลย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  ตาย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  บูรู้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 
มามาเลย
บูโรวาไม่มีเพื่อนเพื่อนมันไหนอยู่ในนี้
นี่มันคืออะไรวะเนี่ยสงสัยนะ
อยู่ไหนวะ ระเบิดแล้วเปล่า กูได้ลูกซองแล้วมีลูกซอง อ๋อไอ้เฮียบอทไอ้กูตกใจ
โอ้ยิง บอดเวน
ตาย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  มันลงไปทางไหนกันวะไอ้พวกเฮียน่ะ
ไม่รู้
เออ โอเค
เดี๋ยว
thank you ครับ ไอ้เฮียกูไม่เห็นเลือดตัวเองไงสัตว์ จะรู้อะ
นี่อะไรอ่ะ
กระเป๋าเหมือนกันเนี่ยแหละบู
ถูกคนมันยิงสมอ
คืออะไรอะบู เฮ้ยมีคนมา
ไม่รู้ เอาไอ้แก ไหน
เฮ้ยมันมันมันโดดมันโดดมันโดดเออมันยิงกู
ไหน ไปแล้วแล้ว
โอ้บูกำลังกูกำลังลงไป เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน มันอยู่ด้านบนบูบู
เฮ้ยเอ้ยโดนลุม เออ
เฮ้ยมันมี warp อะมันมี warp บู
ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม
นี่ก่อนให้กำลังใจบูมึงน็อกไหนวะ อ๋อไอ้เฮียเดี้ยงไปแล้วเนี่ย
<laughs> น็อกอะไร
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย นี่เปิดมาตาแรกก็รู้เรื่อง <laughs> กูมากนี่มันไปลงไหนกัน ลงเนี่ย
เอ้ย จะแยกกันทำไม เอาสักคนลงไหน
อ่ามันอยาก อ่ามันอยากลงนี่ก็ลงเนี่ย
ลงไหนเนี่ย
ลงไอ้แดงอะไอ้แดงก็ได้บู
มีอะไรวะ
ไอ้แดงมันมีอะไรอะมันก็ปั๊มน้ำมันเหมือนเดิมมันลงมาไปปั๊มน้ำมันวะ
มีอะไรลง อืมปตทอูหลงว่ะ
อ่ะกูอยากลองลงไปดูอ่ะมันดูอยากเห็นว่ามันมีที่อะไรวะปั๊มน้ำมันเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห ไอ้ซาดบูเลี้ยวไหม เลี้ยวไปนี่ไหมไปนี่กับกูไหมบู
ไปไหน
นี่นี่เอาเอากูในสีฟ้านี่ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่ทันแล้วกูมีเป็นหมื่นเลย
ไอ้เหี้ยแค่แบบโอ้โหไอ้สัตว์ ตรงนั้นมันเป็นอะไรกันไอ้เหี้ย
อู้อู้อู้ด้านในอู้ ออกแล้วกูวิ่งออกเลยอู้อู้
แม่งคือโพชิงกิไอ้เหี้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์
อู้อู้ด้านในสามสี่ที่อัดกันอยู่ที่เดียว
<laughs> โคตรเยอะไอ้เหี้ย
กูยิงกันแหลกเลย
โหตรงนี้โคตรโล่งอะบูทั้งๆที่มันห่างจากตรงเมื่อกี้แค่นิดเดียวเอง โล่งมากตรงนี้
อะไรวะมันมีอะไรวะทำไมมันต่อยกันขนาดนั้นอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเป็นเอาตายเลยอ่ะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย ป่าไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน
ปั๊มโพชิงกิ
บูกูได้ยินเสียงคน บนหัวกู
มาแล้ว
บูช่วยด้วย
ไอ้กูมาแจกแล้วไม่มีอาวุธเลย
คุณผู้ชมมันอยู่บนหัวผมครับ ไอ้เหี้ย
คิดเองคิดเองไม่มีใครมาหาแล้วล่ะ
ไอ้คลิป ไอ้คลิปเองมันทุบอยู่ด้านบนหัวคุณนะ
อุ้ยมันจะ
โอ้มันปาระเบิดด้วย
เหี้ย
สองคนเลยด้านบนหัวกูอะ เหลือคนหนึ่งละ
มันไม่กินน้ำ
มันไปไหนแล้ววะ
อืม เฮ้ยนี่ไงรูปปั้นไข่แมว
เอาไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ไหนทิ้ง ทำไมมันอยู่ไกลยัง
เฮ้ย อ๋อนี่ไง ด้านล่าง
เอาละ
อ๋อนี่มันก็ตรงเมืองนี่หว่า มันเปิดประตูบ้านอยู่อ่ะมันเปิดประตูบ้านเทพอยู่
เทวันไหนเชียววะ
เฮ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้วนิดเดียว
ตีกันแหลกเลย ปลอดภัยไหมเนี่ยที่เนี่ย
ตายตายตายแล้วตายแล้วตาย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 
ไปไปไป
เฮ้ยมีคนสไลด์มา ด้านล่างเราด้านล่างเรานี่นี่มาขับรถแล้วมาขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ รถไฟตกใจ
นี่นี่นี่
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ไม่มันรถเมล์ตัวหนึ่งนะ
อยู่ในรถเมล์ปะเอ้ยมันอยู่รถเมล์
ใช่ใช่ใช่
โดนโดน
ว่ามันลงมาตัว
ด้านล่างมีด้านล่างมีมันสไลด์อยู่ มาหาแล้วล่ะ
มาอยู่รถเมล์อยู่ปะไม่เนาะ
มันมาหาเราตัวหนึง
เราก็รอกระทืบมันนะ
เอาเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย
เป็นปุ๋ยอะเป็นปุ๋ยอะ
อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยมันชุบบู
เผื่อไม่ ไหน
จะตายจะตายเกือบตายเกือบตาย
โดนโดนโดน มันชุบแล้วปะ อุ้ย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 โดนนั่นน่ะเข้านั่นน่ะ
จุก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 มากจุกจุกมากจุกมาก
โดน ทำไมมันตายยากอย่างวะ
มันจะรู้ไหมว่าเลือดเรามีแค่กระติ่งเดียว
ไม่รู้หรอก
เขาขับรถเฮียอะไรวะบูมันหยุดได้ใต้ตีนเรานะ เฮ้ยมันหยุดบูมันหยุดแล้วอุ้ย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 สะพานสะพาน
อืม
สะพานสะพานสะพาน โหดร้ายจัง
เฮ้ย มีสองสี่แล้วเนี่ย
เฮ้ยบูมีมันมามันมามันมา มันมา
มาเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ในบ้านตรงบ้านเนี้ย ไหนวะ อยู่ไหนวะ ช้าปะบูแต่ไม่รู้มันยังอยู่ปะนะ ตอนแรกมันอยู่บ้านเนี่ย ไปไหนแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้วหรือเปล่าวะมันน่าจะไปแล้วมั้งบู ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยนี่ยังอยู่เสียงตีนเสียงตีน เสียงตีนล่างเราเลยบู
เฮ้ยไม่ใช่ล่างด้านบนด้านบนก็มี
ไหน
อยู่บนอยู่บนหัว ไม่รู้มันออกไปยัง
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นมันมันมันเด้งไปแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าไปแล้ว
มันเด้งไปแล้วเปล่า
เออมันเด้งมาแล้วเมื่อกี้ปาระเบิดเด้งเลย มันหลับแล้วมันออกเลยไม่รอเลย
ไม่รอเลยไม่รอพวกกูคิดว่าจะไปชุบไหนแล้ววะพวกกูก็คนนะเว้ย
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหน อ๋อบนเขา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 
น่าจะอยู่บนหัว เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาขับมาแล้วบูมันมันบินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว
เต็มกระบาลเลย
แบบไม่รู้มันอยู่บ้านไหนนะ
อืม
เฮ้ยบูบ้านเราบ้านเรา ด้านบนด้านบน
ใช่เหรอ
ด้านบนด้านบนใช่ มามันลงคอมันมาบู
อุ้ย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  อุ้ยโอ้โหสองเต็มหน้าเลย โอ้
โอ้ย
แมนแมนแมน
โอ้ ย
แมนจัด
มองไม่เห็นนี่แม่งดัดขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างยี่มองไม่เห็น อ๋อ ขึ้นมาเลยครับ
อืมคิดไงได้ที่หนึ่งจากการไม่ฆ่าใครเลยวะ
เฮ้ยมันก็ตึงเกินไม่ได้เราต้องฆ่าบูเฮียเดี๋ยวคนดูดูเฮียอะไรล่ะทีนี้
แบบแม่งยิงกันจนตายเรามองแม่งตีนอยู่
เฮ้ยมันขับรถอยู่ บูมันขับรถด้านหน้าเราอะบู
อุ้ย
เออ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 เฮ้ยหลบซักแซกหลบซักแซกหลบหลบซักซิกหลบซักซิกหลบซักซิก
โอ้เดี๋ยว เฮ้ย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 
หลบซักซิก หลบซักซิกมาคิดว่าเราจอดบ้านนี้เปล่ากูออก ไม่ใช่กูหลบซักซิก หลบซักซิก หลบซักซิกหลบซักซิก แม่งมีบอทไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกูจะตาย
มันมันมันตามเราปะด้านหลังดูให้หน่อยดิกู
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ๊ะ แม่งกูนี่จะตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องหาเกาะ เฮ้ยไปหายามันก่อนบูไป จะหลบแท็กซิกเลยมึง
แม่งมีปืนกูไม่มีอะไร
ปลามาตัวจะแตก
กูมีแต่วุ้นเมลี
อะไรนะ
มีแต่วุ้นเมลี
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะกูจะเล่าอ่ะ เฮ้ยป้อม เอามาวางไว้ก่อนเลย
เมลีของใจเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูหน้าเราเลย ลงวางวางลงไว้วาง
ไป เฮ้ย
เฮ้ยบูมันตามมาบูมันตามมา
เฮ้ยเสือกแล้วมั้ง
ไอ้พวกนี้มันตามมามันตามเรามามันตามเรามาไอ้พวกนั้นน่ะ
เฮ้ยใครตามอีก มึงอยู่ไหนอะตอนนั้น
กูอยู่ด้านบนกูอยู่ด้านบน
โอเคโอเค อุ้ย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 ทุ่งทุ่งกันจะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตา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 ยตัวบูบูบู
โอ้
เกือบตาย
ยเดินลูกซองเป่า อือ
ตายตายหนึ่ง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 เอาเรื่องปะบูบูกูเรื่องปะ
อีกตัวหนึ่ง อยู่นู่น เมื่อกี้ยิงบอทว่ะ
มึงจุ๊จุ๊ดิ ไอ้เหี้ย
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
ไอ้ ไอ้เฮ้ยโอ้โห ป่าทั้งเกม ยิงตัวเดียว <laughs> ป่าทั้งเกมยิงได้ตัวเดียวอะไรก็จะรู้ไอ้สัส